Yes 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 แน่นอนคนนี้ yes แน่นอน เธอขาวเหมือนนีออน สว่างไสวเหมือนสีนอน โอ้แม่บางอ่อนอยากเอาเธอมานุนนอนอ่ะ yes แน่นอนคนนี้ yes yes อ่ะ yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอน เหมือนเธอจะง่วงนอนมามามาพักผ่อน โอ้แม่จียอนพาเธอเข้าบ้านล็อกก่อน ปิดไฟห้องนอนคนนี้ yes yes
สวัสดีนะครับผมนะครับก็กลับมากับเกม Minecraft นะครับเซิร์ฟ เอ็ม ซี ขีด PalaCraft.com นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสอง นะครับวันนี้นะครับจะพามาดูการอัปเดตใหม่ในเซิร์ฟครับว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับ นับจากวันที่เอ่ออัปเดตอัปเดตไอ้มินิเกมเพนบอลไปนะครับ ก็สังเกตว่ามีคนเล่นอยู่นะครับเนี่ยที่ยศมินิเกมเนี่ยนะฮะอ่าก็ตอนนี้นะครับในเซิร์ฟนะครับมีระบบเอ่อเป็นอะไรอ่ะ เป็นพักกาวนะครับไม่ฝึกกระโดดได้นะครับ แล้วถ้ากระโดดผ่านก็จะมีรางวัลนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับอ่าตอนนี้ก็เอ่อสามทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ก็มี สี่สิบแปด คน on อยู่นะครับ ไม่หลับไม่นอนนะครับพวกนี้นะครับ เฮ้ย ไอ้นี่หน้าตาคุ้น <laughs> โอเค ก็ให้ดูหัวตอนนี้นะครับที่ผมใส่นะครับ <laughs> หัวไก่ด้วย มันเป็น quest นะครับ เดี๋ยวพาดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูพักเกาก่อนนะครับอ่าเดินมาที่ warp นะครับ เดินแบบชิวๆแล้วลานะครับ แล้วก็มีหมาเดินตามนะครับ <laughs> เอออ๋อเขาไม่ได้เดินตามเขาเดินนำโอเค อ่าครับ ก็จะอยู่ตรง warp zone นะครับ อยู่ตรงโซนนี่ครับทางฝั่งขวานะครับ โซนทั่วไปนะครับ นี่ครับพักกาวฝึกกระโดดนะครับ ก่อนเข้าพักกาวกรุณาเก็บของให้หมดด้วยนะครับ ถ้าไม่เก็บนี่หายไม่รับผิดชอบนะครับ เออ แล้วกูเก็บไงวะเนี่ย ของแม่งเต็มไปหมดเลยนะครับ <laughs> โอ้ เดี๋ยวนะทำไงดีวะเนี่ย งั้นขอเวลาตัดคลิปแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ก็ทำการเก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตัวเปล่าแล้วนะ เข้าไปได้เลยนะครับ ผมบอกก่อนนะ ไอ้พวก วี ไอ พี เอส วี ไอ พี นะครับ ที่ชอบเอาพวกบล็อกปืนอะไรอย่างนี้ทับแฮทนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ถ้าผมเจอผมปลดยศนะครับอ่าไม่มีคืนด้วยนะ แม้ว่าคุณจะเติมมาแบบ เอส วี ไอ พี แบบหมดปีหน้าอะไรอย่างนี้ผมก็ผมก็ปลดนะครับ เออ จะได้เติมใหม่นะครับ <laughs> หลอกแดกนะครับ โอเค ให้เราคลิกป้ายสองครั้งนะครับ อ่า ก็จะเข้ามาแล้วก็ลบของนะครับผม เออพอเราเดินมาครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เอ้ยเอ้ย ใครใช้ปืนเนี่ย ไอ้ใครเนี่ย ไอ้ดิสเบล ดิสเบล ดิสไบ ดิสโบอะไรนะครับ ยึดแม่งนะครับ อ่า ก็จะมีเนี่ยครับ เออ เบส รับขนมปังฟรีก็คลิกขวาได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมปรับ game mode แป๊บ โอเค อ่า ข้อมูลพักกาวนะครับ พักกาวเป็นที่กระโดด ซึ่งถ้าผ่านได้ก็จะได้รางวัลเล็กๆน้อยๆ พร้อมประกาศในเซิร์ฟเวอร์ ถ้ารับรางวัลแล้วต้องรออีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถึงจะรับได้หนึ่งครั้งนะครับ อ่า ก็คือให้เล่นแบบวันต่อวันนะครับผม โอเค อันนี้เดี๋ยวจะมาเขียนกฎนะ กฎที่มีอยู่นะครับ ก็คือห้ามใช้พวกมดบินนะครับ มดวิ่งเร็วอะไรอย่างนี้ แล้วก็ห้ามเอาบล็อกปืนอะไรมาใส่ครับให้ใส่หัวนะครับสำหรับ วี ไอ พี นะครับ อ่ะโอเค เราไต่น้ำขึ้นมาครับ วิธีเริ่มนะครับ ปึ้งขึ้นมา โอเค แล้วเราก็กระโดดเลยครับ ค่อนข้างที่จะต้องใช้ทักษะกระโดดที่แบบท่านขั้นเมพนะครับ ไม่งั้นผ่านยากมากนะครับ อ่า อันนี้ก็ว่ายน้ำนะครับ แล้วตรงเนี้ย เอื้อ ไม่ถึงว่ะ โอ้ ซึ่งถ้าชนะเนี่ยจะได้อะไรเดี๋ยวดูกันนะครับ ว่าผมจะรอดไหม โอเค อึ๊บ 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 ไอ้นี่อะไรเนี่ย creeper เนี่ย อ้าว ออกเกมเลย อายกล้องเหรอครับ อ้าว ล่วงเลย <laughs> อะไรวะ เป็นที่ปั๊มเวล acrobatic ชั้นดีนะครับ ล่วงแล้วไม่ก็อัพนะครับ acrobatic เนี่ยมันเป็นเวล เออ แบบพอมันจะมีโอกาส แบบยังไงอะ เวลาโดนตีแบบนี้นะครับ มันก็จะมีโอกาสหลบได้นะครับ ยิ่งเวลเยอะๆนะครับ อ่า ซึ่งจะอัพได้โดย เออ การตกจากที่สูงบ่อยๆนะครับ เช่นนี้ครับ เป็นไง เพิ่มแล้ว ร้อยสิบแล้ว <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ย บางคนก็ <laughs> แม่ง acrobatic แม่งมากกว่าสายดาบสายขวานอีกนะครับ <laughs> เพราะกระโดดตกแล้วตกอีกนะครับ อ่า ปึ๊บปึ๊บ กระโดด เออเจ้า อ้าว ร่วงอีกแล้ว ผมว่าผมเริ่มไม่ไหวแล้วครับ อ่ะ ผมขอเล่นรอบนี้รอบสุดท้าย เดี๋ยวผมจะบินแล้ว <laughs> บินด้วยนะ โคตร โคตรจะโกงอะครับ นั่นไง กูตกเลย ทับไฟแม่งเลยนะครับ มีอำนาจนะครับ อ่า ก็จะต้องผ่านด่านตรงแถวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองเล่นดูสักนิดนึง อึชึบ อึชึบ นะครับ ก็น่าจะมีคนผ่านแล้วนะ ผมก็จำไม่ได้นะครับ บินต่อนะครับ <coughs> ต้องกระโดดอ้อมนะครับ อ้อมมาถึงนี่นะครับ อ่า ตรงนี้ผมทำได้อยู่ แล้วก็กระโดดขึ้นนะครับ ตรงบันไดตรงนี้ครับ มีทริคไว้ให้พอกระโดดถึงปลายปุ๊บให้กดชิปนะครับ มันจะเกาะขึ้นมานะครับ แหม ตรงนี้ก็ต้อง อื้อหือกระโดด กระโดดไกลๆหน่อย <coughs> อันนี้ยากนะครับ เชื่อไม่ถึง <laughs> โอเค พอมาถึงนี่สมมุติแล้วกันนะว่าถึงนะครับ อ่า ก็ อ่า ล่วงแล้ว <coughs> มา กระโดดไปนะครับตอนนี้ ฟึบ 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 เอ้ย อุ้ย เกือบล่วงเมื่อกี้ ช็อตเมื่อกี้ เกือบล่วง กระบองเพชรนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าแอดผ่านได้จริงเหรอ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ต้องกะจังหวะดีๆครับ อ้าว เอาใหม่ ขอใหม่ ขอใหม่ อ้าว <laughs> กูเฟลสองรอบติด เอาใหม่ครับ เดี๋ยวตัดครับ <laughs> อ่า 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 เป็นไงล่ะครับ ถึงแล้วครับ เข้าเส้นชัย เย้ เห็นไหมครับ ได้เลยครับ เพชรห้าชิ้น มรกตห้าชิ้น หืม คุ้มไหมวันเนี้ย มันคุ้มค่ากับการกระโดดตั้งนานไหมวะ อ่า ช่างมันนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะมาให้ดูอีกอย่างหนึ่งที่อัพมาคือตอนนี้นะครับ ก็คือหัว เอ้ย โอ้โห แม่งน่ารักเลยนะ หัวแมวมาเลยนะครับ ก็คือหัวสัตว์นะครับ หัวสัตว์โบหกนะครับ เป็น quest อยู่นะครับ อีกอนาคตอาจจะมีเป็นเอามาขายเป็น cat shop ก็ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ ตอนนี้มีใครใส่บ้างเนี่ย มันก็คือ เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กดไงวะ นี่ครับ มันก็คือหัวไก่ที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะครับ นี่ chicken head อ่ะ <coughs> หลายๆคนน่าจะอยากได้นะ เพราะเป็น skin สตีฟอะไรอย่างงี้นะครับ อ่า วิธีทำนะครับ เออ ทับ spawn แล้วมันจะมีประตูนี่นะครับ พาราทาวว่าไปเลย <coughs> ก็ตอนนี้ยังเป็นเมือง quest อยู่นะครับ พาราทาวเนี่ยครับ อ่า ก็ให้เดินออกมาแล้วเดินมาด้านซ้ายเป็น shop เก่านะครับ อ่า จะมี เอ็น พี ซี ยืนเรียงตัวเลยนะครับ หัวไก่หัววัวหัวแกะหัวหมูนะครับ แล้วก็เลือกทำเลยจะทำหัวอะไร ในความคิดผมนะครับ ผมชอบหัวไก่นะครับ เดี๋ยวทำหัวไก่ให้ดูแล้วกัน อ่า มันอาจจะมีเขียนผิดบ้างนะ เพราะผมมึนๆนะครับตอนทำเนี่ย อ่า มาดูครับ quest หนึ่งครับ สวัสดี ทำไมเจ้าแต่งตัวไม่แฟนตาซีเลยล่ะ นี่ยังไม่แฟนตาซีอีกเหรอครับ แหม แพนด้าแกแพนด้าแก้ผ้าเลยนะครับวันนี้ เจ้าสนใจหัวไก่ไหม เมื่อใส่แล้วนะครับ เจ้าจะหน้าเหมือนไก่กุ๊กกุ๊กเลยนะ ตอนนี้ก็คล้ายๆอยู่แล้ว เออ มึงด่ากูเหรอครับ ฮ่าฮ่า ข้าล้อเล่น ถ้าเจ้าอยากได้ก็ทำตามภารกิจของข้าแล้วกัน อย่างแรกให้เจ้าไปฆ่าไก่แล้วเก็บเนื้อไก่มานะครับ เก็บมาสามสองชิ้นนะครับ ฆ่าไก่นะครับ อ่า ไป spawn กัน ตอนนี้นะครับ เออ ที่ shop เออ หลังจากเปลี่ยน spawn มาใหม่นี่นะครับ ก็ที่ shop ก็ได้มีการขายพวกไข่สัตว์นิดนึงแล้วนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ ไข่ละห้าพันนะครับ แล้วก็ซื้อแล้วก็ไปเพาะเลี้ยงเอาก็ได้นะสำหรับคนจนนะครับ แต่ผมรวยครับ อ่า ซื้อมากองหนึ่งครับ สามแสนกว่าบาท คุณเหลือตังค์เท่าไหร่เนี่ย สี่แสนกว่านะครับ ถามว่าตังค์หาเองไหม บอกเลยว่าไม่นะครับ โอเค ฆ่าไก่ครับ อ่า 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 ไม่ตายวะ อ๋อ ลืม ลืมต้องใช้มือ เจะ เจะ กะจังหวะดีๆอ่ะ มึงอย่าวิ่งดิ อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง อย่าเพน ไก่เพน เอาเป็นเนื้อดิบๆเลยนะครับ ในการทำ quest นะครับ เนี่ย คุณจะซื้อไข่ ถ้าคุณรวยคุณก็ซื้อ อ้าว เฮ้ย ไปทุบ ก็ซื้อไข่มาครึ่งกองแล้วมานั่งตบในสปาแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณจนนะครับ คุณก็ซื้อไปทำฟาร์มเอานะครับ ซื้อสองตัวแล้วก็ไปเพาะพันธุ์นะครับ เพราะว่าสัตว์มันจะหาก็หายากนะในเซิร์ฟน่ะ น่าจะตายกันไปหมดแล้วนะครับ โดนพวกตัว เอ่อ <laughs> ตัวอะไรนะครับที่มันกินไก่ในน้ำนะครับ นั่นแหละครับ อ่า เต็มเซิร์ฟเลยนะครับ <laughs> โอ้ ไม่ใช่ เราเล่น เราเล่น <coughs> ตอนนี้ก็ตบเพลินๆนะครับ เฮ้ย ลูกไก่ ปึ๊บ ยี่สิบเอ็ดแล้ว ยี่สิบเอ็ดแล้ว เดี๋ยวเสกรัวๆเลยดีกว่า ตึ๊บ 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 อ่า ตึ๊บ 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 อ้าว เผลอขูด อ้าว ลงน้ำไปแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวโดนตัวนั่นลากไปกินเหรอครับ อยู่ในน้ำเนี่ย อย่าเพนดิ อ้าว แม่งเพนใหญ่เลย เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพน อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ ไก่เพน อือ เพนเนาะ ไหน ไหน อีกตัวนึงอยู่ไหน ไหน ลองเอกเอกเนี่ย อยู่ไหนวะ หายไปไหนแล้ววะ ไอ้เนื้อไก่ ปล่อยมันไปนะครับ สองตัวครับ ปึ้งปึ้ง แหม นี่ครับ ปล่อยมันไปครับ เดี๋ยวก็โดนคนอื่นฆ่าครับ เชื่อผมนะครับ อ่ะ เราก็กลับมาที่เดิมนะครับผม อ่า กลับไปคุยต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ quest หนึ่งครับ แรก quest สอง ต่อไปไหนเจ้าเราหาอาหารไก่มาให้ข้าดูแล้วกัน ที่จริงไก่อ่ะมันจะกินเมล็ดนะครับเวอร์ชันนี้นะครับ แต่ข้าคิดว่าเมล็ดน่าจะหาง่าย น่าจะหาง่ายเกินไป งั้นข้าขอเป็นข้าวแล้วกันนะครับ หาข้าวมาสามสองอันนะครับ ข้าวก็ได้จากการทำฟาร์มนะ อ่า ถ้าผมจะทำไงครับ เออ ไม่เสกครับ ที่ shop ครับ มันมีขายเมล็ดอยู่นะครับ แต่ผมขี้เกียจไปแล้วนะครับ อันละบาทเดียวเองมั้ง อ่า คุณก็ทำแบบนี้ครับ ซื้อมาสักสามสองชิ้นนะครับ เดี๋ยว แล้วก็โฮอี้ รู้สึกจะมี เออ แจกฟรีนะครับ ไอ ไอเคียวนี่นะครับ แล้วคุณก็ไปหาผงกระดูกมา หากระดูกมาก็ได้ครับ เพราะคุณขี้เกียจนั่นนะครับ ขี้เกียจรอนะครับ เดี๋ยว ขับไปครับ อ่า แล้วก็ นี่ครับ แล้วก็แค่ อ่ะ ปลูกเมล็ดครับ ตึ๊บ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  ปึ้ง ตึ๊บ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  ปิ้ง ตึ๊บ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  ปิ้ง ครับ ไปจนครบ เออ เท่าไหร่วะ quest บอกเท่าไหร่แล้วเนี่ย สามสองอันนะครับ ครับ แง่ จึ๊บ จึ๊บอ่าครบแล้วนะครับ เกินด้วย แล้วก็กระโดดเหยียบนิดนึงนะครับนั่นแหละเยี่ยม โอเคไปส่ง quest เลยนะครับ วิ่งมาวิ่งไปปึ๊บกดไม่โดน ตึ๊บตึ๊บ quest สามครับ เอ้าทำไมกดไม่ได้วะ อ๋อมันต้องเปลี่ยนหน้าด้วยนะครับ โอเค อืมก็น่าจะครบแล้วนะแต่ยังขาดค่าใช้จ่ายอยู่เนี่ย ข้าไม่ขออะไรมากข้าขอแค่เพชรสักนิดนึงแล้วกัน เพชรสิบหกชิ้นนะครับ นี่ <laughs> คือไม่มีอะไรมากใช่ไหมนะครับ โอเคเราไป shop ต่อครับครับสปาครับ อืม เพชรนี่เม็ดละสามร้อยป่ะน่าจะสามร้อยนะครับ อ่าสิบ สิบหกเม็ดนะครับ อ่าลองนับดูนะครับ สาม หก เก้าโอ้เดี๋ยวค่อยนับทีหลังแล้วกันนะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ สิบหกเม็ด ตึ๊บ อ่า ทั้งหมดเท่าไหร่วะ สิบเก้าเก้าร้อยเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่ ประมาณหนึ่งพัน หนึ่งพันเท่าไหร่วะ โอ้จำไม่ได้เออคิดไม่ออกนะครับ เดี๋ยวคิดกัน มันสามร้อยใช่ไหม สาม สามหกสิบแปด เออเท่าไหร่วะ สาม สามพัน สามหกสิบแปดสี่พันแปดร้อยนะครับประมาณนี้นะครับอ่าแล้วเราก็คุยต่อนะครับ ปึ๊บปึ๊บ quest สี่ โอเคพอได้เพชรแล้วค่อยชื่นใจหน่อยนะครับนี่คือมึงไม่ชื่นใจมาตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย งั้นเจ้าก็รับหัวไก่นี่ไปได้เลยแล้วกันแต่อย่าลืมนะเจ้าต้องแต่งตัวให้แฟนตาซีไม่ใช่แต่งตัวเฉยๆอย่างนี้ เออนี่มึงหลอกด่ากูปะวะเนี่ย โอเคครับแล้วก็คุยอีกรอบหนึ่งนะครับ ปึ๊บปึ๊บ Chicken Head ได้มาแล้วครับผม อ่าเวลฟ้าวนะครับ <coughs> ด้วยวัตถุด้วยวัตถุดิบที่เราลงทุนไปนะครับ เออไอ เพชรนี่ประมาณสี่ สี่พันเอ้ยสี่พันแปดนะประมาณสี่พันแปดร้อยนะครับ อ่าแล้วก็พวกข้าวอะไรงี้ก็อย่าไปคิดเล็กคิดน้อยนะครับ <laughs> เนื้อไก่ก็อย่าไปคิดมากนะครับ แล้วก็เอาไปขายในตลาดได้ครับขายหัวหนึ่งสัก อืม เราดูดิมีคนขายไหม น่าจะยังไม่มีนะครับ เพราะเพิ่งเปิดวันนี้เองนะครับ อืม แล้วก็ขายก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเขียนเนี่ยวะ market create เราขายราคาถูกๆครับ เอ่อ หกพัน บาทครับ หนึ่งชิ้น เนี่ย โอเคครับ เป็นวิธีหาตังค์ง่ายๆนะครับ ค่อนข้างที่จะคุ้มนะว่ามีคนซื้อนะครับ แหม ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ โอเค ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมสปอยนิดนึงนะครับ แล้วก็เปลี่ยน spawn ใหม่นี่มาได้เกือบเดือนแล้วนะครับ ผมก็หาเรื่องครับ อยากเปลี่ยนอีกรอบนึงครับ <laughs> อ่า เดี๋ยวผมไม่ไปดู spawn ใหม่ครับ ลุ้นนะครับ เป็นไงล่ะครับ spawn ใหม่ โอ้โห โคตรจะเยอะครับ มี มีสัตว์เกิดด้วยนะ มีน้ำพุครับ นี่ครับ spawn ครับ อีกหน่อยนะ ผมก็มา set spawn ด้านบนนะครับ อ่า เสร็จแล้วพอ พอคนลงมาปุ๊บนะครับ ก็ว้าไปสร้างบ้านอะไรก็ว่าไปนะครับ แค่นี้เลยครับ เฟี้ยวฟ้าวครับ เอออย่าเพิ่งทักเฟซเดโอเค ก็สำหรับใครอยากลองเล่นเซิร์ฟนี้ก็มาเล่นกันได้นะครับ ก็มีมินิเกมมีอยู่อันเดียวนะครับ เพนบอลนะครับ นี่ครับ ก็มีคนเล่นอยู่นะครับ อ่าสำหรับใครอยากลองเล่นก็ เอ็ม ซี ขีด พาราคราฟ ดอท คอม นะครับ หนึ่งจุดหกจุดสอง นะครับผม อ่า ก็เจอกันในเซิร์ฟแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับผม อ่า สวัสดีครับ ลืมบอกอย่างหนึ่ง อย่าลืมกด Like กด Share แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ มันเป็นคติประจำคลิปแล้วครับ ประจำ Channel ผมครับ เปิดทุกคลิปนะครับ ตอนจบต้องมีคำพูดคำนี้เนี่ยครับ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้จบจริงๆแล้วครับผม บ๊ายบาย อุ้ยจมน้ำ